การสร้างกราฟบนโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ หลังจากที่เราได้ทำการคัดลอกข้อมูลเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วอันนี้ก็คือเราจะใช้สูตรในการคำนวณนะคะ เมื่อเราได้ข้อมูลแบบนี้ครบทุกช่องแล้วนะคะ เราจะมาสร้างกราฟวงกลมให้กับข้อมูลทั่วไปนะคะ วิธีการก็คือให้นักศึกษาเนี่ยคัดลอกข้อมูลโดยใช้เมาส์เนี่ยคลิกเฉพาะข้อมูลเพศชายเพศหญิงนะคะจำนวนและค่าร้อยละนะคะ จากนั้นเมื่อคลุมแถบสีดำเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ไปที่เมนู Insert ค่ะ แล้วเลือกที่ สาม ดี Pie นะคะ เลือกที่ สาม ดี Pie นะคะ ค่ะ เราจะได้กราฟวงกลมมาหนึ่งกราฟนะคะ จากนั้นนะคะเราจะแก้ไขข้อมูลนะคะ เพื่อให้เป็นข้อมูลเพศชายเพศหญิงแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะคะ รูปแบบของกราฟเนี่ย มันจะมีให้เลือกที่เมนู Chart Design เมนู Chart Design นะคะ เมื่อเราคลิกลงมาเนี่ย จะมีรูปแบบกราฟให้เลือกนะคะ จะแบ่งเป็น Pie Chart ที่มีเปอร์เซ็นต์นะคะ มีเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา ก็เลือกแบบที่สามนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เราคลิกขวาค่ะ แล้วไปที่คำว่า select data คำว่า select data นะคะ จะเป็นช่วงของข้อมูลค่ะ ที่เราจะเลือกขึ้นมาเพื่อแสดงผลลัพธ์บนกราฟนะคะ ข้อมูลทางฝั่งซ้ายมือนะคะ เราจะคลิกแก้ไขนะคะ คลิกแก้ไขที่คำว่าชายและหญิงนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือให้ไปที่คำว่าชายค่ะ แล้วจากนั้นก็กดคำว่า edit นะคะ พอกดคำว่า edit ขึ้นมาแล้วนะคะ ด้านบนเนี่ยจะเขียนว่า series name หมายความว่า series name เนี่ยเราจะตั้งชื่อว่าข้อมูลอะไรนะคะอ่ะสำหรับอาจารย์นะคะ อาจารย์จะตั้งชื่อว่าเป็นเพศ ข้อมูลเพศนะคะ Series value คือเป็นการเลือก เลือกค่าที่เราจะเอามานำแสดงผลนะคะ ให้คลิกเครื่องหมายลูกศรขึ้นมานะคะ แล้วจากนั้นเอาเมาส์เนี่ยไปลากคุมแท็บเลข สิบสาม กับ สิบเจ็ด ก็คือเอาเมาส์คลิกค้างไว้แล้วก็ลากลงมาเฉพาะจำนวนเลข สิบสาม และ สิบเจ็ด นะคะ อ่ะ Series Name ตรงนี้นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นคำว่าจำนวนนะคะ ให้ลบทิ้งนะคะ เราไปเลือกที่คำว่าจำนวน หรือเราจะพิมพ์เอาก็ได้ค่ะ พิมพ์ว่าจำนวนก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นข้อมูลของจำนวนนะคะ แล้วทีเนี้ยพอเราได้ข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ตอบตกลงค่ะ ก็จะได้ข้อมูลจำนวนขึ้นมาสำหรับคำว่าหญิงนะคะ ก็ไปคลิกที่คำว่าหญิง แล้วไปที่คำว่า edit นะคะ แล้วก็ไปเลือกช่วงข้อมูลด้านบนที่เป็น series name เป็นคำว่าร้อยละนะคะ จากนั้น series value นะคะ ให้ไปคลิกลูกศร แล้วไปเลือกตัวเลขที่เป็นร้อยละนะคะ ก็คือลบทิ้งก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปเลือกใหม่นะคะ ตัวเลขที่เป็นร้อยละนะคะ ก็คือเป็นข้อมูลระหว่างช่วง ไอ ห้า ถึง ไอ หก นะคะ ก็จะมีสองค่าก็คือ สี่สิบสามจุดสามสาม กับ ห้าสิบหกจุดหกเจ็ด นะคะ จากนั้นก็ตอบตกลงได้เลยค่ะ ทางฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลจำนวนกับข้อมูลที่เป็นค่าร้อยละนะคะ ส่วนทางฝั่งขวามือจะแสดงผลเป็นเลขหนึ่งกับสอง ให้คลิกคำว่า edit ค่ะ แล้วไปเลือก label ป้ายชื่อที่เป็นเพศชายกับหญิง เลือกข้อมูลที่เป็นเพศชายกับหญิงนะคะ เลือกป้ายชื่อใหม่ จากนั้นตอบตกลงได้เลยค่ะ ค่ะ ทั้งฝั่งขวามือก็จะปรากฏป้ายชื่อเพศชายกับเพศหญิงนะคะ จากนั้นให้ตอบโอเคอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะได้กราฟออกมาเป็นกราฟที่แสดงข้อมูลเพศนะคะ ที่เป็นเพศชายกับเพศหญิงนะคะ เมื่อเราจะสร้างกราฟวงกลมที่เป็นกราฟช่วงของอายุนะคะ ก็ใช้วิธีการเดียวกันค่ะ คลุมแถบสีดำเฉพาะข้อมูลที่เป็นช่วงของอายุนะคะ แล้วไปที่เมนู Insert ค่ะ แล้วเลือกกราฟวงกลมนะคะ วิธีการเดียวกันเลยค่ะ ให้เลือกรูปแบบของเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือเป็น chart design รูปแบบที่สาม สไตล์สาม จากนั้นให้คลิกขวา Select Data ค่ะ ซีรีส์หนึ่ง ให้ Edit เลือก Series Name เป็นคำว่าจำนวน แล้วเลือก Series Value เป็นช่วงของตัวเลขนะคะ ตอบตกลงค่ะ ซีรีส์สอง ให้ Edit นะคะ เลือก Series Name เป็นร้อยละนะคะ แล้วเลือกช่วงของข้อมูลเป็นค่าร้อยละที่มีจำนวนนะคะ จากนั้นก็ตอบตกลงค่ะ สำหรับป้ายชื่อนะคะ เมื่อเราแก้ไขกราฟที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะคะ เป็นป้ายชื่อเดิมนะคะ ที่ได้มีข้อมูลอยู่แล้วนะคะ จากนั้นเมื่อตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องแล้วก็ตอบตกลงได้เลยค่ะ นี่ก็คือจะเป็นข้อมูลกราฟอาชีพนะคะ ค่ะ ต่อมาเป็นกราฟเกี่ยวกับอ๋อโทษนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับกราฟอายุนะคะ ต่อมาเป็นกราฟข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพค่ะ คลุมแถบสีดำไปที่เมนู Insert เลือกกราฟวงกลมนะคะกด Edit Select Data นะคะ Series หนึ่ง Edit เป็นจำนวน แล้วก็ไปเลือกช่วงของข้อมูลนะคะ ส่วน Series สอง Edit เป็นร้อยละนะคะ แล้วก็ไปเลือกช่วงของข้อมูลที่เป็นจำนวนนะคะ ตอบตกลง ป้ายชื่อ เป็นช่วงของข้อมูลอาชีพนะคะ ค่ะ กราฟให้ chart design รูปแบบที่สามนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้กราฟออกมาอีกหนึ่งกราฟนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ กราฟแสดงจำนวนข้อมูลอาชีพค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการสร้างกราฟวงกลมพื้นฐานเพื่อเป็นการแสดงข้อมูลทั่วไปนะคะ เวลาเราจะคัดลอกข้อมูลไปใส่ในโปรแกรม Microsoft Word เนี่ย ก็สามารถที่จะคลิกขวาแล้วก็ใช้วิธีการ Copy แล้วเอาไปวางใน Microsoft Word ได้เลย หรือจะใช้วิธีการ Save as Picture นะคะ Save เป็นรูปภาพก็ได้นะคะ แล้วก็ Save เป็นชื่อกราฟ แล้วเอาไปวางไว้ใน Microsoft Word ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการ save chart นะคะ ส่วนชีทที่สามสรุปผลการประเมินความพึงพอใจโดยส่วนใหญ่ก็จะนำเสนอในรูปแบบของกราฟแท่งนะคะ ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยรายด้านค่ะ ที่เป็นภาพรวมนะคะ เราเราก็ใช้วิธีในการปรับแต่งกราฟให้เหมาะสมนะคะ แต่ว่าเราต้องมีข้อมูลให้ครบก่อนค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการสร้างกราฟบนโปรแกรม Microsoft Excel